Hello.
Excuse me.
เอาใหม่
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับวันนี้
มาแกะของเล่นครับ
แกะของเล่น ของเล่นอะไรครับ
ของเล่นนี่ครับ
ไหนโชว์หน่อยครับ ไหนโชว์ก่อนดิข้างหน้าเป็นอะไรครับ นี่มันคือรถอะไรครับเนี่ย
รถยกครับ
โอ้มันเป็นรถยกเหรอครับ แล้วอันนี้อะครับ รถเก๋งเหรออ๋อเป็นรถแข่งเหรอครับรถแข่งแล้วก็รถยกใช่ไหมครับโอ
รถแข่งครับ ใช่ครับ
้
ดูข้างหลังครับ
ข้างหลังเป็นไงครับ
นี่ครับ
มันทำยังไงครับเล่นยังไงครับเนี่ย
นี่อย่างนี้ครับ
เดี๋ยวจะแกะให้ดูใช่ไหมครับ
ครับแกะให้หน่อย
ลองดูสิ ต้องใส่ถ่านไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องใส่คานครับ
เอาแกะเลยครับ
แกะไม่ออก มันมีสติ๊กเกอร์
มีสติกเกอร์อ่ะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแกะออกมา
แม่
อะไรครับเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย
ไม่รู้ครับ
นี่อะไรเป็นรถใช่ไหมครับไหนดึงออกมาอ๋อนี่เหรอ ไหนดูสิ
ได้
เท่มากเลยมันต้องใส่ถ่านไหมครับเนี่ย ไหนต้องดึงไอ้นี้ออกครับลูก
ไม่ต้องใส่ฐานครับ
โอเคไม่ต้องใส่ถ่านเลยครับ
ใช่ครับ
ครับดูดิ มาเอ้าทำยังไงแล้วเนี่ย
นี่อันนี้ไม่รู้ครับมันคืออะไร
นี่ออกแล้วครับไหนมันเล่นยังไงครับ มันเล่นยังไงครับเนี่ย
นี่ครับ หมุนนี่ครับ
ดูสิ
นี่ ครับนี่ครับ
อ๋อเท่จังเลยแล้วไหนอ่ะมันเป็นรถยกไม่ใช่เหรอครับนี่ไงมันเอาไว้ยกตัวนี้ อันนี้วางบนนี้ปะครับนี่
ใช่ครับ
แล้วคันนู้นเอามาสิ ยกเกี่ยวไว้นี่นี่มันมีที่เกี่ยวข้างล่างครับ นี่เอ้า
จะแป๊บนึงครับ
นี่ครับ
ใช่ครับ
เกี่ยวแล้วครับ
จะต้องแป๊บนึงนะ
นี่ครับเอาล้อวางตรงนี้ครับ
จะแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
นี่ได้แล้วครับ
ครับ
ทำอะไรครับ
นี่ครับ
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอะครับ
ก็ดูจากรูปสิครับดูจากรูป
อ๋อดูจากรูปโอเคมันเป็นยังไงอะครับ
นี่
อ๋อมันต้องเอาไว้นั้นเกี่ยวข้างใต้ท้องรถครับไม่นั้นรถจะหลุดนี่ครับ เอาเกี่ยวเข้าไปใต้นี้ครับนี่เกี่ยวตรงสีที่เป็นรูครับนี่ ใช่เกี่ยวเข้าไปเลยครับ
ชิบ
เออใช่ครับแล้วก็วางบนนี้ครับ นี่ครับวาง เอานี่ล้อวางครับ ล้อวางให้ตรงครับ
มันหลุดครับ
ใส่ใหม่ครับ
จิบ จูตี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 
รถพังครับรถพังครับช่วยด้วยครับรถพังครับ
ตี
ตอนนี้รถพังแล้วครับนี่มันต้องมาเล่นข้างล่างหรือเปล่าครับข้างบนมาขับไม่ได้ครับ เชิญครับเชิญมาเล่นบนพื้นครับ
นั่งดีครับนั่งดีครับนั่งดีครับ
นั่ง
นั่ง
กำลังนั่งครับ โอ้ย
โอเคครับ
ทำไงครับ
ไปเลยครับ ยาวเป็นครับ
ยางแบนครับทำไงครับต่อครับ ได้เรื่องไหมครับเนี่ย
จะได้เรื่องครับ
หลุดแล้วครับเชือกหลุดแล้วครับ
ทำไม
มันยาวไปครับเนี่ยอ๋อมันต้องสั้นๆอย่างนี้ครับ เอาเกี่ยวใต้ท้องรถครับเกี่ยวครับ
จึ๊บ
เกี่ยวเสร็จยังครับเอาเกี่ยวอย่าเพิ่งโยนทิ้งครับเกี่ยวไหมครับ เกี่ยวผิดด้านครับหงายขึ้นครับโอเค โอเคครับ เอาหมุนลงหน่อยเร็วครับมัน เชือกมันสั้นไหมครับหมุนกลับครับ โอเคไม่ได้ครับได้ยาวอีกครับ ไม่หมุนกลับครับหมุนอีกฝั่งหนึ่ง
นี่เหรอ
ไม่ได้รถมันสูงแล้วครับเอาลงอีกลงอีกอีกครับอีกครับ อีกครับ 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 อีกอีก อีกครับ โอเค แล้วก็อันนี้วางบน โอเคครับได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับไปเลยครับยกไปเลยครับอ้าวอ้าวอ้าวรถคว่ำครับนี่ไงครับ
จะต้องไปเรียก
อ้าวทิ้งรถได้ไงครับน้ำมันหมดเหรอ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเอาของเล่นที่ฉัน ครับ ของมือครับ นี่ของนี่กัน
อะไรอ่ะ อันนี้อะไรครับ มาช่วยกันเหรอครับ
เอ็มครับมาช่วยกัน
N M มาช่วยเหรอครับ โอ้โห N M รถเท่มากเลยอ่ะ โอ้มีเพื่อนสองคนเลยเหรอครับ
เอารถ ไป
เพื่อนมาทั้งสองคนเหรอครับ
ใช่ครับ เอา
โอ้โอไปไหนครับ รถพังเหรอครับ
ตอนรถดีแล้วครับ
รถดีแล้วเหรอครับ แล้วลากไปไหนครับเนี่ย
ออกได้ไงครับ
เอาออกยังไงครับ
บอก
ตอนเอาเข้าเข้ายากเอาออกไม่ได้ ได้ยังครับ
ได้แล้วครับ
พับเก็บเหรอครับ ไปไหนครับเนี่ย ว้าว พับได้ด้วย โอ้โห เท่มากเลยอ่ะ ไม่ต้องใส่ฐานเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
โห เท่จังเลย อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับ
โห เท่จังเลยอ่ะ เบอร์23คันแดง โอ้โห ซื้อหวยหน่อยครับ เลขอะไรครับเนี่ย
ใช่ครับ
32527หวยออกเลขนี้เหรอครับ เดี๋ยวออก23
ได้
นี่ถอยมาใหม่เลยใช่ไหมครับเนี่ย โอ้เท่มากเลยครับ นู่นนู่นยืมขับไปตลาดได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับ
แมนไปซื้อผักงุย แล้วคันนี้ไปซื้ออะไรดีเนี่ย
ไปบ้านไปทิ้ง
ไปบ้านดีสิง
โอเคเลยดีกว่า
นี่ดีกว่าไปนอนแล้วนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายสิ
อย่าเพิ่งปิด
อย่าเพิ่งปิดแล้วครับ จะไปปลูกต้นไม้ครับ
อย่าเพิ่งปลูก ครับ
รถเท่มากเลยอ่ะบ๊ายบาย
Excuse me. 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 ทำยังไงมันจะดีล่ะหรือควรจะลองแล้วไม่โทรหาโทรไปเจอเธอจะทำยังไงรู้ทำอะไรเธอดีนะ